กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำห่อหมกปลาช่อนใบยอกันนะฮะ <laughs> ดู น่ากินมากๆเลยนะฮะทำยังไงไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ Goodbye เย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปก่อน1ช้อนโต๊ะนะฮะ ตามด้วยกะปิปลายช้อนนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องปั่นของเราจะใส่แบบเครื่องปั่นอย่างนี้เลยนะฮะ ผงชูใจนะครับผมตามชอบได้เลย ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะฮะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะฮะผงปรุงรสประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เป็นสูตรของคุณหวานใจเลยนะครับเนี่ย น้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ใส่ตามนี้เลยนะครับพี่ๆกะทินะครับประมาณ100มิลลิลิตร วันนี้เราจะใช้ปลาช่อน1ตัวนะครับ1กิโลกรัม ไข่ไก่นะครับจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้นะครับจำนวน2ฟองนะครับ หลังจากนี้เราก็ไปปั่น แวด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 อย่างนี้เลยนะฮะ ดู ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับพี่ๆเนื้อมันจะได้ฟูๆนะฮะ เตรียมหม้อนะครับที่เราจะผสมนะใส่เนื้อปลาช่อนนะฮะเราก็หั่นไว้แล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเทส่วนผสมที่เราปั่นนะครับลงไปเลย เพื่อนๆดูน้ำอาจจะเยอะแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวเวลาใส่พวกใบยอใส่ผักอะไรก็พอดีนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม เคล็ดลับนั่นก็คือยิ่งคลุกนานยิ่งเข้าเนื้อนะฮะนี่คือใบยอของเรา ใส่ใบยอหั่นลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ประมาณสัก10ใบนะ ดูคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมใส่ใบโหระพานะครับ หลังจากนี้ก็คลุก เข้าไปลูก คลุกเข้าไป เห็นไหม ให้มันเหลือน้ำประมาณนี้นะครับห่อหมกของเราจะพอดีเดะเลยนะฮะ ทำกระทงนะฮะตามชอบได้เลยนะครับผมใส่ใบยอ เอาไว้ก้นกระทงนะฮะ นี่แล้วก็โรยด้วย โหระพานะฮะใบโหระพา กระทงละใบ2ใบนะครับผมนี่ด้านล่าง มันจะได้ทั่วๆกันนะฮะนี่ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนี้ก็เทส่วนผสมนะฮะ พวกเนื้อปลาพวก ที่เราปั่นไว้นะครับเนี่ยที่คลุกกันไว้หมดแล้วนะครับใส่ลงไปเลย เว้นที่ไว้นะฮะให้กะทิลงด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยวตักให้มันเต็มเกินไปนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับผม วันนี้ทำได้ประมาณ5กระทงนะครับพี่ๆ ตอนนี้ตอนถ่ายมันมีอยู่3นะครับผม เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะนานเกินไปนะฮะ อันนี้กระทงที่3ของเรานะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับ แต่อย่าลืมเว้นไว้นะด้านบนอย่าลืมเว้นไว้นะฮะ เดี๋ยวพี่กะทิเขาจะลงมานะครับผมนี่เตรียมน้ำเรียบร้อยซึ้งนึ่งพร้อมใส่ลงไปนะฮะนี่แบบนี้เลย ปลาช่อน1ตัวก็ได้ประมาณ5กระทงนะครับผม เนี่ย นึ่งประมาณ5นาทีนะครับ เนื้อเริ่มฟูแล้วฮะ จังหวะนี้เราก็จะใส่กะทินะครับผม ใครจะนำกะทิไปผสมแป้งมันนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อจะให้มันฟูขึ้นกว่าเดิม มันจะหนืดๆหน่อยอร่อยดู อันนี้ใส่เลยนะครับ ค่อยๆเทกะทิลงไปเลยนะครับนี่ ใส่ให้ครบทุกกระทงเลยนะครับ นั่นแหละ โอ้โหดูจิ ใครชอบโรยหนาๆหน่อยก็โรยได้เลยนะครับก็จะใส่กะทิให้มันเยอะเลยนะฮะ แต่ผมใส่ให้มันพอดีแบบนี้แหละ อร่อย ใส่พริกนะครับผมพริกแดงหั่นแฉลบนะฮะ อย่างละนิดนิดอย่างละหน่อยนะครับผมตกแต่งไปตามชอบได้เลยนะฮะ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ โรยไปเลย เนี่ย ปลาช่อน1ตัวได้ตั้ง5กระทงนะฮะ หลังจากนี้ก็นึ่งไว้อีก5นาทีนะครับปั๊ม เรียบร้อยนะฮะ ห่อหมกปลาช่อนใบยอนี่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับกับผม ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ ดูจิโอ้ รสชาติพอดีเด๊ะนะฮะ สูตรคุณหวานใจของเรานะฮะ ลาไปแล้ว